สวัสดีครับผม Uncle Paul สัพเพเหระครับผมวันนี้ก็จะนำเสนอ สถานที่สำคัญแห่งหนึ่งของเกาะลาพาลม่าประเทศสเปนนะครับผม ตรงที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็คือ เป็นส่วนหนึ่งของเกาะที่ปี 2021 ถ้าเกิดใครยังไม่ลืมว่าครั้งหนึ่งปีที่แล้วช่วงเดือนพฤศจิกาธันวา หรือราวๆนี้แหละเพราะว่ามีการระเบิดของภูเขาไฟก็คือลูกที่อยู่ข้างหน้าแล้วครับตรงที่ถ้าเห็นตรงที่ควันออกนะครับตรงนั้นมันก็ยัง เหมือนกับมันก็ยัง active อยู่นะแต่เพียงแต่ว่ามันยังคลุกรุ่นอยู่เสมอเพียงแต่ว่ามันจะพุ่งลาวาออกมาอีกเมื่อไหร่ก็ไม่ทราบนะครับเมื่อวานเดินไปดูไอ้ข้างล่างโอ้โหแบบ ลาวาที่ออกมาเนี่ยมัน มีความสูงหลายเมตรมากบางบ้านบางหลังก็ต้องถูกถมด้วยลาวาแล้วก็เห็นเขาตัดลาวาออกมามันจะมีลักษณะของแบบโอ้โหเป็นหินที่แข็งมากเลยนะครับ ตรงหมู่บ้านข้างล่างนี้ก็จะเป็นหมู่บ้าน ลอสยานอสนะครับเป็นหมู่บ้านที่ใกล้มากเลยเพียงแต่ว่าทิศทางของลมตอนที่มันพัดออกมาเนี่ยมันไปในทิศทางที่มีหมู่บ้านไม่มากเท่าไหร่นั่นคือข้อดีของมันนะครับ ก็ข้างล่างที่เห็นสีเขียวนี่ทั้งหมดก็คือเป็นสวนกล้วยทั้งหมดเป็นบริเวณที่มีการปลูกกล้วยมากที่สุดของเกาะลาพาลม่าเลยนะครับ สวัสดีครับ